อ่าเดี๋ยววอร์มทีมต่อไปครับนี่ลงทีมเปลี่ยนคู่ทีมใหม่แล้ว หมายเลขเก้าเก้าอาจารย์จะเสิร์ฟให้ชมครับดูลูกสวยๆดูลูกเสิร์ฟพิฆาตนะครับนี่พลิกเน็ตดูดิอาจารย์จะพลิกเน็ตได้ไหมครับ
วอร์มไหมครับเกมนี้วอร์มไหม
วอร์มไหมวอร์มไหมเอาเลย
ยืนเอาเลย เรียบร้อย บอกว่าสองจังหวะเออเอาเร็ว
โคก โอ้ยหลุดโอ้ยหลุด
ไม่นั่นนี่หรอ
นี่อดีตแชมป์ทั้งนั้นแหละครับเนี่ยครับเป้าโอ้ยพลิกเน็ตโอ้โห โอ้ยเรียบร้อย แฟนเสิร์ฟครับ อ่ามาเป็นฝ่ายเสิร์ฟอาจารย์เสิร์ฟสวยๆอีกลูกนึงครับ หมายเลขเก้าเก้าเสิร์ฟ พลิกเรียบร้อย ตั้งมา เคลียร์ตั้งรับจังหวะสอง โคกโอ้เรียบโอ้ยยังอยู่โอ้ยยังอยู่ อ้ารอด <laughs> ตาลาย โอ้โห โคกโอ้ยไม่ข้ามโอ้ โอ้โห ตั้งรับสวยไปโคกสวยๆปึ้ม ยังอยู่ครับ ยังอยู่โอ้โอ้ยไม่ขึ้นไม่ทันครับ ดูหมายเลขเก้าเก้าให้ดีๆนะครับ จับตาหมายเลขเก้าครับ โอ้เรียบร้อย บล็อกได้รุนแรงมากครับ หมายเลขเก้า อ้าวบล็อกเพียงเบาเบาโอ้ย อ่านี่ครับดูทำให้เขาเบิ้งวันนี้ครับจานหมายเลขเก้าเก้าเสิร์ฟไปแล้วครับ โอ้โห ออก
แต่มากล้ามด่างให้เติมกันเนี่ย
หัวเสา โอ้โห รุนแรงครับ มาแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยยัง อ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้ย
แล้วไปยังสนามทั้งพี่กับพี่
<laughs> โอ้โหจี้แล้วอ้าวนี่มาครับ โอ้ยเรียบร้อยโอ้สวยสวยป้าบนี่
ว่านี่เคยแพ้กับแพ้คือโต
เออ
มวยนี่เคยแพ้กับสิมาแพ้
อ่าครับ
คือเบา
เบาๆครับอาจารย์บอกเสิร์ฟเบาๆนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้ยไม่กล้าเจอเสิร์ฟอีกรอบ แพ้ทางบอลครับแพ้ทางบอล
นี่เลยแล้ว
อืออาจารย์เสิร์ฟเล่นรุนแรงมากนะครับ โอ้ยยังเฮ้ยยัง เตี้ยติดดินครับมาครับ ตั้งรับหัวเสา จังหวะหนึ่ง เออเอายังอยู่ เอ้ยเรียบร้อย นี่นี่ มา โอ้ โอ้ โหอาจารย์เสิร์ฟสวยลูกนี้สวย โอ้ยโอ้ยออกครับ อาจารย์บอกเสียดาย มารับลูกนี้คอยดูให้ดีครับหมายเลขเก้าโอ้ยไม่มาครับ โอ้โหมาทางเดิมแล้ว โอ้ยไม่ข้าม <laughs> เอาแล้วครับเปลี่ยน เปลี่ยนทีมครับเปลี่ยนทีม
มาไหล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  ยิ่งแห้งยิ่งแห้งเป๊ะเรียบร้อย บางหันกันสี่ละ เตะ
โอ้ อ่าเปลี่ยนทีมแล้วครับโอเค เดี๋ยวไปดูทีมต่อไปครับนี่เดี๋ยวต่อเนื่องเลยครับดูต่อเนื่องเลย แพ้ไปแล้วอ้าวทีมนั้นขึ้นมาใหม่ครับอ้าว ดูต่อเนื่องเลยครับอีกทีมนี้ครับนี่ดูดูการเสิร์ฟ โอ้หลับไหม
ประกาศเปิดรถขึ้นอาคารแถวที่สิบเก้าและยี่สิบ สิบเก้าและยี่สิบขึ้นอาคารค่ะ
ทีบโอ้ ทีบไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้ยไม่ข้ามอีก
แชมป์เก่าไหมแชมป์เก่ามาแล้ว
เออสนุกครับ ก็เส้นออกพอดี โอ้ยถีบแล้ว ลูกสังหารแล้วถีบเปรี้ยงนี่เลย โอ้โห เสิร์ฟทำแต้มแล้ว โอ้โหไม่ข้าม อือ ออก โอ้โหเสิร์ฟ ออก โอ้ยโอออก โอ้สวย <laughs> สุดเอื้อมเลย โอ้เรียบร้อย อ่ะ มามาดูจานเสิร์ฟครับนี่มาดูมือเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟครับนี่ เรียบร้อยออก ออก ไม่ยังไม่ออกครับ ตั้งไปหัวเสา หกเปี้ยงโอ้โห ไม่ โอ้โหเขี่ยลูกโอ้ยังอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยไม่ <laughs> ออก อุ้ย โอ้ยเรียบร้อย <laughs> โอ้
ไปไปสามเท่าเหรอ
อุ้ยแม่ครับโอ้โหเสียดาย ลง
อะไรอะไรเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นรายการ เป็นรายการ
เก็บแล้ว เก็บแล้ว
เป็นรายการ
สามสี่
เป็นรายการ
สองสี่สาม สาม ยังมา
สามมันสอง
เอ้ยนับเนี่ยมันสองโดนแล้ว
ที่แรกสองสามแล้วก็มาสอง โอ้ยโกงแล้วเนี่ย มีมันสามสองอยู่
เมื่อกี้มันสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงี้ย
มันสี่สองอะเมื่อกี้เนี่ย
เออเอา <laughs> เอาเอาไปเอา เอา โอ้ยโอ้ เออ <laughs> เฮ้ยโอ้ <laughs> จบเกมไปอย่างสนุกสนานครับ สนุกเกมนี้สนุกมากครับโอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับเอ้ยลงมาที่ใหม่นะครับสวัสดีครับ อ่า